เต็มโต๊ะไปหมดเลยฮะ ช่วงนี้ work from home เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊กกันแน่นฮะ วันนี้นะครับผมอยู่กับปลั๊กไฟนะฮะสุดเท่ฮะ ต้องบอกว่าสายคอมหลายคนอยากได้แบบนี้ ไอ้เจ้าเนี่ยมันคือปลั๊กไฟที่ใช้สำหรับตู้ rack นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้เนี่ยเราไปรีวิวเต็มๆพร้อมกัน จริงๆต้องไม่ขนาดนั้นนะ ต้องบอกว่าขอคำแนะนำทุกคนด้วยนะครับว่าดีหรือไม่ดี คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ คือใช้งานแล้วชอบนะครับเลยอยากมาเล่าให้ฟังกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ แน่นอนครับผมเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องไฟฟ้านักนะฮะ ก็จบ ไอ ที มาจบคอมมานะครับ ไม่ได้จบไฟฟ้ามาดังนั้น ถ้าใครคิดว่ามีความรู้ไฟฟ้าเจ๋งๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆได้เนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มต้นก็คือ ผมมองหาปลั๊กไฟที่สามารถที่จะรองรับโหลดได้นะครับ ประมาณสัก สามพัน สี่พัน วัตต์เนี่ย เพราะว่าผม test อุปกรณ์เยอะนะครับ คอมหรือว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันก็กินเป็นพันวัตต์แล้ว ดังนั้นปลั๊กไฟเป็นสิ่งสำคัญ โดยทั่วไปแล้วอ่ะตามห้างทั่วไปมันจะเป็นแบบ หก รู ห้า รูใช่ไหมแล้วก็รองรับสัก สองพันสามร้อย วัตต์ บางทีมันตัดฮะ จะมีฟิวส์มีเบรกเกอร์อะไรก็ตามนะครับ จึงหาแบบนี้มาใช้ ครั้งแรกสุดอะผมได้ตัวนี้มา นี่ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวเนี้ยมาดูในกล้องนี้กันครับ มันจะเป็นแบบหก มีหูมาให้ใช้งานกับตู้ rack ได้ แต่คำถามก็คือมันจะมีช่องว่างทำไมวะ และการสั่งมานะครับ ไม่มี นี่เห็นปะไม่มีไฟแสดงตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ที่เป็นพวกฟงฟิวอะไรไม่มีนะ ตัวม่านไม่ใช่สิ ตัวฝาครอบปิดอะไรก็ไม่มีนะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันนะ เขาบอกว่าวัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ แต่เคาะแล้วก็แบบ ใช่ป่าวะ และข้างในนะครับจะเป็นทองแดงนะครับที่เป็นเส้นเดียวเลยตามคำโฆษณานะครับ อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน สายตัวนี้ค่อนข้างหนานะครับ ตามสเปคสายตรงนี้เนี่ยระบุว่ามีหน้าตัดนะครับที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ square แล้วก็สายยาว สาม เมตรนั่นเอง คือต้องบอกว่าสายมันใหญ่มากๆอ่ะ สายแบบเนี้ย ต่อมาผมได้อันที่สองมานะครับ ก็คือตัวนี้ นี่เท่ไหม ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทียบขนาดแล้วนะครับทุกคน คุณเห็นไหม มันเป็นขนาดเดียวกันเลย ก็คือใส่ตู้ rack อ่ะ มีความสูง หนึ่ง ยู นะครับ ความยาวเนี่ยคือ สิบเก้า นิ้ว เห็นป่ะ แต่ช่องมันจะละเอียดกว่า ช่องที่มันใส่ได้เนี่ย มันทำให้สามารถใส่รูปลั๊กไฟนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถึง แปด ช่องฮะ เออ เนี่ยแหละที่ต้องการฮะ เพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะถูกไหมแปดรูเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานผมแล้วนะฮะ แต่ว่าสวิตช์เปิดปิดตรงนี้เนี่ย ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ วัสดุมันเหมือนกันแหละ เนี่ยเขาบอกเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะฮะ มีหูมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าอย่างไร ตัวสายตัวนี้ นี่มีความใหญ่นะครับ นี่นะครับถ้าในกล้องเห็นนะ คือ สาม เมตรนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร square นั่นก็แปลว่าสายมันก็มีขนาดอ้วนเท่าเดิมนั่นแหละ และตัวสุดท้ายที่เราได้มานะฮะแล้วก็รู้สึกประทับใจมากขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ โอเค มันเป็น แปด รูเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษมากขึ้นก็คือว่า เห็นปะตัวนี้เนี่ยสวิตช์เปิดปิดจะมีม่าน จะมีตัวเปิดปิดนี้มาให้แล้วนะฮะสวิตช์ดูดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีตัวของ Surge Protection ให้ใช้ด้วยครับ เออ นี่มีไฟแสดงให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับจะมีพวกวอยติดอย่างชัดเจนครับว่าเป็นของอะไรนะครับ แล้วก็มีสเปคบอกว่ารองรับกำลังสูงสุดนะครับที่ สิบหก วัตต์ ส่วนวัตต์ที่กินไฟนะครับก็คือรองรับโหลดได้มากสุดที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ ไฟใช้งานได้ตามนี้เลยนะฮะ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะ ส่วนหูก็เหมือนกันนะครับ มีหูหิ้วไม่ใช่สิหูที่ติดกับตู้ rack ให้เหมือนกันนะครับ ช่องมีให้ แปด รูเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกแบบมาตรงนี้ได้ดีสุดเลยนะครับ วัสดุบอกเหมือนกันว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอยเคาะแล้วเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเส้นทองแดงนะครับที่จะเป็นเส้นเดียว ส่วนสายโอ้โหหนามาก ทุกคนฮะเส้นหนามากอันนี้ เออแบบนี้สิถึงจะว้าวจริงนะครับ นี่ผมขอเทียบนะ สายตัวนี้กับ MacBook ฮะ นี่คือสาย MacBook ที่ค่อนข้างหนาแล้วนะ ดูขนาดดิ แล้วคุณลองเทียบกับสายทั่วไปนะ อันนี้คือสายทั่วๆไปเลย โอ้โห สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี วงเล็บ สองจุดศูนย์แปด มิลลิเมตร square คูณ สาม สี่ สามร้อย โวลต์ นั่นก็แปลว่าหน้าตักของสายใหญ่กว่านะครับ รองรับโหลดได้มากกว่า แล้วก็ดูแข็งแรงทนทานกว่า แบบนี้คือชอบมาก ทีนี้การใช้งานจริงทำไมผมชอบเขานะครับ มันสามารถเสียบปลั๊กได้ทุกอย่างจริงๆครับ ผมขอเริ่มต้นที่ปลั๊กที่มีคุณภาพสูงนะครับ อย่างเช่นปลั๊กของ MacBook Pro ผมนะฮะ เป็นปลั๊กยูโรนะครับ แบบที่มีขาดินนะครับ สามขา อึ๊บ นี่ เนี่ย คือแน่นปักเลย แน่นมาก ไม่หลุดเลยนะครับ แน่นมากแบบนี้ ทุกรูนะครับ จะแน่นหมด เนี่ย จะรูไหนก็ได้นะ สุ่มมาเลย เนี่ย แน่นมาก เห็นปะไม่หลุดเลย แน่นมาก อันนี้คือสิ่งที่ชอบ ทำให้เวลาใช้งานยาวๆ ผมไม่ต้องมานั่งกังวลว่าบางทีคอมผมจะดับตอนไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือขายูโรนะครับ ที่เป็นสองขาแบบนี้ทั่วไป อ่ะ ลองดู ก็ยังแน่นอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้แน่นปึกเท่าเมื่อกี้ เนี่ย เนี่ย ดึงออกง่ายอยู่ อันนี้แน่นกว่าหน่อยนะครับ เนี่ย แต่มันจะไม่มีเสียบและหลวมแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เนี่ย บาง บางรูที่ไม่ใช้บ่อยก็จะแน่นๆหน่อย อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือปลั๊กที่เป็นแบบขาแบนนะฮะ ทั่วไปของบ้านเรานั่นเอง อ่ะ มาดูกัน ตัวนี้ที่ชาร์จนะฮะ ของ บี เอส นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะ มี Type C สอง พอร์ตนะครับ Quick Charge พี ดี Charger อะไรมีหมดนะ ใครที่สนใจเอาไปชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ไปดูกันได้เลย เฮ้ย แน่นนะ อันนี้แน่นกว่าอีกนะครับ นี่แน่นเลย ยกได้เลยนะ เนี่ย เห็นปะ นี่แหละคือสิ่งที่ชอบนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย ย้ำอีกทีนึงนะว่าไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันดีอะอยากให้ทุกคนใช้กันแบบประมาณนี้ ราคาเท่าที่เห็นมาคือหลักร้อยยังไม่ถึงพันบาทนะครับ ลองดูกันให้ดีๆ บางทีมันจะแบบไม่มีสายก็มีนะ คือมาแต่หัวนี่เลย เอ้ยมาแต่ตัวตัวปลั๊กเลยนะครับ ไม่มีตัวของสายไฟมาให้ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณสั่งมาแล้วมันไม่มีตัวของม่านแบบเนี้ย ไม่มี Surge Protection ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับ กดคืนเงินเลยนะ ไม่ต้องรับนะครับ ถ่ายวีดีโอตอนแกะกล่องไว้ด้วยนะ พวกนี้แบบบางทีผมสั่งมาไม่เหมือนก็มี ดังนั้นตีคืนให้หมดเลยถ้าไม่ใช่นะครับ แนะนำตามนี้เลย แล้วก็บางรุ่นเนี่ย เขาจะบอกว่ามันมีการแยกขา L ขา N ขา G หมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแกะไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น หัวน็อตนะครับที่ผมไม่มีตัวของสกรูของไขควงแกะได้นะครับ ดังนั้นวานอย่างนี้ฮะ ใครที่ซื้อมาคลิปนี้นะครับ หรือว่าใครที่ใช้หรือมีความรู้ด้านไฟฟ้ามากกว่าผมเก่งกว่าผมเนี่ย สามารถแนะนำเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรครับ ฟิวส์มีไหมคำตอบก็คือไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยใช้ถึงขนาดนั้นว่ามีฟิวส์ไหม เขาจะโฆษณาอย่างไรผมไม่สนใจแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ถึงวัตต์ที่ถึงและดีดดังเปาะเนี่ย โอเค ค่อยคุยกัน จะเป็นฟิวส์หรือจะเป็นเบรกเกอร์อะไรก็ตาม แต่เจ้าตัวนี้ยังไม่ถึงวัตต์ที่กำหนดนะครับ ดังนั้นไม่ขอตอบเรื่องฟิวส์หรือเบรกเกอร์แล้วกัน ยี่ห้อดังๆในขายตามห้างเนี่ยส่วนมากมันจะมีแค่ห้ารูหรือหกรูเต็มที่นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าอยากใช้ที่เป็นแปดรู หรือบางทีผมเห็นมีมากกว่านี้สิบสองรูก็มีนะฮะ ใครที่อุปกรณ์เยอะก็ไปซื้อใช้งานกันได้เลยครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับกับปลั๊กญี่ปุ่นนะ ผมไปญี่ปุ่นมาช่วงต้นปีนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยช่วงกักตัวมาหลายเดือนแล้วนั่นแหละ นี่อย่างปลั๊ก Panasonic นะครับที่ผมชอบซื้อมา ก็คือไอตัว Travel ตัวเนี้ยเป็นปลั๊กแบนใช่ไหมหัวก็คืองอได้นะครับเป็น L ได้เสียบได้สี่อุปกรณ์แต่ขนาดนี้ค่อนข้างเล็กมากเลย ดูดิเทียบกับนิ้วชี้แค่นี้เองนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแล้วกันว่ามันมีอุปกรณ์อะไรแปลกๆจากญี่ปุ่นนะครับ คลิปนี้ใครสนใจปลั๊ก rack แบบนี้นะครับปลั๊กพวก rack แบบนี้สามารถที่จะกดสั่งซื้อนะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมลองมาอ่านคอมเมนต์อัปเดตเรื่อยๆแล้วกันครับว่าเป็นอย่างไรฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนสายไอทีด้วยนะครับวันนี้ผมพัดจาก TPAT Review ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยบ๊ายบายครับทุกคนถ้าจบยังไงดีวะอย่างนี้กันสวัสดีครับ เจ